เคยเห็นทหารตำรวจบางคนมีเครื่องหมาย ติดอยู่ที่เครื่องแบบมากมาย ทำไมไม่เหมือนกันคะ
อ๋อ เป็นเครื่องหมายที่เป็นสัญลักษณ์ของการเรียนจบในหลักสูตรต่างๆ หรือเป็นเครื่องหมายแสดงความสามารถต่างๆกันครับ บางคน อาจจะไปเรียนหลักสูตรจู่โจมที่เป็นเสือคาบดาบ บางคนอาจจะไปเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศจะเป็นรูป ร่มอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็น เรื่องที่แต่ละคนถนัด บางคน เรียนเพื่อที่จะได้นำไปใช้ในภารกิจจริงๆ บางคนเรียนเพื่อจะได้ทดสอบความสามารถของตัวเอง ซึ่ง หลักสูตรเหล่านี้เรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้ แล้วแต่ศักยภาพหรือความสามารถของแต่ละคนครับ
วันนี้มีกำลังใจมาฝากไหมคะ
เรื่องนี้เลยฮะ ก็คือ ทำให้ดี ในวิถีของตนครับ
ค่ะ
เรื่องราวของการทำหน้าที่หรือทำงานในความถนัดในความชื่นชอบของแต่ละบุคคลเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับความสุขในการทำงานด้วยนะครับ บางคน ทำใน สิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดและไม่ชอบด้วย ทำไประยะเวลายาวนานก่อให้เกิดโรคภัย อย่างน้อยก็คือโรคเครียด แล้วก็เกิด ความรู้สึกอึดอัดขัดข้อง เป็นระยะเวลาหลายปี แต่ตรงข้ามกับบางคนที่ได้ทำงานที่ตัวเองถนัดแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขแม้ว่ามันจะเหนื่อยแม้ว่ามันจะยากอยู่สักหน่อยแต่มันก็ท้าทายความสามารถ มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ โรงเรียนฝึกสัตว์แห่งหนึ่ง นะครับ รับฝึกสัตว์ทั้งหลายที่มาเรียนในหลักสูตรเนี่ยนะฮะ ก็มีเกณฑ์อยู่ว่าสัตว์แต่ละตัวที่จะมาเรียนจะต้องวิ่ง จะต้องว่ายน้ำ จะต้องปีนป่าย จะต้องบินให้ได้ ปรากฏว่าเจ้าเป็ดเนี่ย โอ้โห ว่ายน้ำใช้ได้เลย แต่ว่าบินก็พอใช้ แต่ว่าพอถึงขั้นตอนวิ่ง วิ่งก็ได้นิดหน่อย แต่ไปสอบตกตอนปีนป่ายนี่แหละ ปีนแล้วก็ร่วง ปีนแล้วก็ร่วง สอบตกหลายรอบเลย ต้องสอบซ่อม สอบแล้วสอบอีก ส่วนพญาอินทรีเนี่ย โอ้โห บินนี่ได้เกรด A เลย แต่ไปสอบตกตอนไหนฮะ ตอนว่ายน้ำ ว่ายน้ำนี่ไม่เป็นท่าเหมือนกัน สรุปแล้วความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ขงจื้อจึงกล่าวเอาไว้ว่า จงทำงานที่ท่านชื่นชอบ แล้วตลอดชีวิตท่านจะไม่รู้สึกว่าทำงานเลย ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำให้ดีในวิถีของตนครับ